ขีดเท่าไหร่ฟอง
เอายังเริ่มยัง
อ่า
สวัสดีครับ ผมสุชาติจำนุกครับ วันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชม
ถ้าติดแผ่นเดียวเนี่ย
กิจการของหน่อยไกด์ครับ
เอาไดเป่าได้
มีการอธิบาย เชิญครับเชิญครับ
แต่ว่า
อ๋อหอยฟีดอ๋อ
ถ้ามันเป็นชิ้นที่เล็ก
เข้าใจละ อ๋อที่
เท่าที่ทำได้
ใช้ได้ไหมครับ
ที่วางเนี่ย
ดิจิตอล
น้ำหนักมันเพื่ออย่าง น้ำหนักความเบา
อันนี้นะครับ เหมาะสำหรับสาวโสด
ทุกตัวต้องผ่านดิจิตอล
นะครับ ที่ไม่เคย
ความเบาเหรอฝรั่งมันขนาดนั้น
บัจเจ้ความเบา
มันจะมีตัววัดขนาดนะครับ
น้ำหนักมันก็คือว่าคุณทำเหยื่อไซส์เนี่ย
3.7 อะไรก็ว่ากันไปครับ
ได้กี่กรัม ทุกตัวน่ะบวกลบ
แต่ถ้า
error บ่เกิน10 กรัม
อยากมีสีสัน
ต้องมาชั่งชั่งชั่ง
นะครับใช้ตัวนี้ครับ
อันนี้กี่กรัม
มันจะมีรูปเกล็ดปลาด้วยครับ
อ้าวถ้าเกิดมาเกินล่ะ
แต่ว่าถ้าตัวใหญ่ ๆ นะครับคุณจะได้แบบนี้นะครับ
ถ้ามาเกินล่ะ ถ้ามาเกินอ่ะ
เกิน
ถ้าใช้ตัวใหญ่จะได้แบบนี้มา
มัน
แต่ส่วนใหญ่เขาจะ
เออ
เป็น
ใช้ตัวเล็กๆได้ปลาที่เรากินอ่ะเป็นตัวเล็ก
มาตรฐานของเหยื่อไงว่า
ๆหมดเลยครับ
เหยื่อตัวเนี้ย คุณทำ
สำหรับตัวใหญ่ตัวใหญ่แบบนี้นะครับ
160 กรัม คือขีดปลาย
ไอ้พวกนี้ทั้งนั้นไอ้พวกนี้กิน
เอาละ
อ้าวไม่ใช่ซีซัวไฮว่าแค่เฮ้ยจะได้ให้มันเบาๆหน่อยมันจะเป็นอ่านละ
เวลากินอย่างนี้นะครับ
เทคนิคของมัน
เอาต่อเอาต่อ
นี่นะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้
เฮ้ยแล้วปีไหนวะเนี่ย
ของ
ปีไหนเนี่ย ปีตัวเก่าอ๋อเนี่ยอ๋อเนี่ย เนี่ย
เสียขี้อ่ะ
ที่เป็นชาละวันเนี่ย ไม่ของแท้แหละ
ไอ้เหี้ยหาที่กับลูกยิ่งอยู่ไหน
ฝรั่งมา
ไอ้พวกนี้ไม่กินนะครับ
เบียร์ซ่าว่ะ
เรากิน
ไอ้เปามันชอบนี่เนอะ ไอ้เปามันชอบนี่ ไม่เอาเปา
อันนี้ยังไม่ได้ทำสีครับนี่ดุกดิกดุกดิกนะครับ
กูอัพโหลดละ
สียังไม่ได้ทำ
อีโซเลยอะ
ใช่แต่แบบ
ก็ว่ามีหัวยุ้มเลย อันนี้หัวยุ้ม
หมูหมูหมู
อันนี้หัวยุ้ม ปั๊บได้เนี่ยนี่หัวยุ้มนี่ให้ได้น้อยให้ได้ใหญ่
องศา